ลมแฮงแฮงจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อบัดนี้ คลิปนี้กับสาวผู้ไทยพามาเลาะมาโป่งท่าเรือคือเก่าจ้า เพื่อเยอะกำลังใจสาวผู้ไทยกับโกดนิ้วโป้ให้สาวผู้ไทยในเด้อจ้านี่สาวผู้ไทยพามาเลาะ ลมแห้ง ลมแห้งอีหลีจ้า พอมาอยู่คือทะเลผัดลมแห้ง นี่จ้าท่าเรือ มองจอดเรือ กะยังมีได้เรือจักลำดอกจ้ายังบ่มี มาจอบเบิ่งผัก กะยังมีเกิดหามีลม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  ลมมีดอกอันนี้จ้ะ ดอกหรือ งามงามคือตุ้มอยู่นี่ อ้าวอย่าสุลมเถอะ ลมแห้งนี่จ้ะเห็นแต่ดอกอันนี้ไหม งามงามจ้ะนี่ดอกหรือบุอืม จะเขาฮ้องดอกหรือ สะอ่อนเด้จ้ะงาม แดดจ้ะมื้อนี้ก็คนย่างหลายหลายเด้ นี่ต้นผลึจ้ะมันคืองามแท้ สะอ่อนเนาะนะจ้ะ สะอ่อนอ่อนซ้อนมันเป็นพวงวันนี้จ้ะ พวงหนึ่งก็จะมีเหมือนดอก เหมือนดอก เหมือนดอกเขาอะดอกไม้ดอกดอกอะไรสักอย่าง พวงหนึ่งก็จะเป็นพวงพวงหนึ่งสี่ บางพวงก็สี่ช่อบางพวงก็ห้าช่อแหม สมงามจ้ะล่ะ อ่อนซ้อนเด้บัดนี้ อ่อนซ้อนเด้จ้ะบัดนี้อู้ย ย่างไปย่างมาก็สิมีลมแฮงวืดๆสวืดวืดวืดแหน่เด้อ มันมาอยู่ตรงข้ามกับทะเลจ้ะอื้อคืองาม นี่มันกำลังออกดอก ออกดอก อันนี้ก็คงจะเป็นดอกเขาอะล่ะจ้ะ อืม คงจะไม่ใช่ผลหรอกเป็นดอกอะแหละจ้ะงาม กำลังจะออก ต้นนี้อะกำลังจะออก จักต้นผลดอกเห็นแต่ว่ามันงามนี่ล่ะจ้ะก็เลยเอามาให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งแต่หน้าสาวผู้ไทยเนี่ย อืม อันนี้ก็จักเลือผู้เลือบุ เลืออันนี้เอาไว้ห้าปีแล้วจ้ะนี่ห้าปีแล้วเอาไว้นี่ ล่ามโซ่ไว้คือจังเลือบุคือเขาเอามาทิ่มก็มีฮู้จัก เธอกับเด็กน้อย หนุ่มวัยรุ่น เขาเอามาทิ่มเขาเอามาวางไว้ปีหน้าเขามา ปีหน้า จั่งซี้นะเขาจะมานั้นใหม่จังเลยบ่มีจ้ะมีจ้ะต้นไม้มาเบิ่งเลาะเบิ่งผัก เลาะเบิ่งผัก เลาะเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเบิ่งวัชพืช ว่ามันสิออกมันจะมีอยู่บ่อิหยังประมาณนี้เด้อันนี้เขาเอารถ เอารถ เอารถตักน้อยมาตักดุดขยะลงไป ลงไปทิ่ม ดุดลงไปทิ่มอยู่เด้ออันมองอัน อันมองน้ำมันเอ้ยจื้ออาจ๊ะแถวนี้นะจ้ะนี่มีอันนี้ดิ อันนี้หอยตายแล้วนะนี่ <laughs> หอย อันนี้เปลือกหอยจ้ะ อันนี้เปลือกหอยนะเนี่ย เปลือกหอย โอ้ย ผู้ชายก็เอารถมาเทียบท่าคือแท้เนาะ ได้ยินแต่เสียงรถ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> โว้ยเนาะ <laughs> ก่อนสิเอ้ยจังสิละจ้ะ สองเท่า สองเท่า หากูนเดียวอยู่นี่ <laughs> นี่จ้ะ หอยอันนี้หอยงามงามอันนี้มันเปลือกหอยด้วยนี่ ต้นอันนี้กำลังจะขึ้นนี่จ้ะต้นผลผู้สาวผู้ไทยเขาเบิ่งนะ นี่ต้นอันนี้กำลังจะขึ้นมันเยาะมันแยะ งามงามเลยจะดอกเขา แต่หากินไม่ได้ นี่เขาก็ดูทำความสะอาด ดูทำความสะอาดอู้ลม ลมมาอีกแล้ว ทางลม มาเจอทางลมเป็นประมาณนี้ ทำความสะอาดแล้วจ้า มันก็มีพนักงานมาทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าหน้าร้อน ต้นเดือนหน้าก็เข้าหน้าร้อนเต็มตัวละ อันนี้มองที่จะมาทำความสะอาดป่า อีกเดือนหน้าก็คงจะเปิดน้ำ อันนี้น้ำ อันนี้น้ำใช้ฟรี น้ำใช้ฟรีสำหรับหน้าร้อนแล้วก็คนอยู่ที่นี่ เขาจะเปิดช่วงหน้าร้อน <coughs> อาจจะเป็นต้นเดือนหน้า อันนี้ตอนนี้เขาปิดหน้าหนาวเขาจะปิดน้ำ หน้าร้อนเขาก็สิเปิด อืม มีก๊อก นี่จ้ะเล่นน้ำได้ก็มาเปิดล้างปลาล้างเกลือทำความสะอาดปลาเอ็ดกับพวกกับข้าวได้จ้ะอยู่ในปิกนิกปิ้งย่างได้หมดละจ้ะ แต่ต้องเป็นหน้าหนาวต้องเป็นหน้าร้อน <coughs> โอ้ย ย่างเสียงอะแหะอะแหะอะหึเห็นไหมต้นไม้เขาตัด มาเลาะมองนี้ ต้นไม้เขาตัดนั่นมันจ้ะยังมีป่งเห็นบ่ยังมีฮอดหน้าหน้าหนาวเขาตัดไว้ เพราะว่าหน้าหนาวมันสิบ่ป่ง เวลาหน้าร้อนขึ้นมาน่ะ เดี๋ยวมันก็ป่งขึ้นมาจักหน่อยนี่เรือลำนี้ลำใหญ่ เรือลำนี้เวลาเขาเก็บเรือก็สิเอาอันผ้ายางใหญ่ ผ้ายางกันฝุ่นกันผือปิดแนวนี้ละจ้ะ ปิดไว้ในนี้เรือลำนี้ลำใหญ่ เขาไม่ได้เอาเฮาไปห้องไม่ได้เอาเฮาไปเฮือนเรือเขาจอดไว้หม้องนี้ จอดไว้หม้องนี้ก็ได้จ้า เพราะว่าเขาเสียเงินเสียเพิ่นเรียบร้อย จ่ายจ้า ไม่ได้จอดฟรีค่ะ ทุกอย่างไม่มีจอดฟรีที่นี่ <laughs> เรือก็ต้องเสียตังค์ แต่สาวผู้ไทยมีรู้จักว่าเสียรายปีเท่าเลยเนาะกับมีแพงเหรอจ้า เสียเงินกับมีแพง ทุกอย่างไม่มีจอดฟรีที่นี่ เสียตังค์ก็คงจะไม่แพงอ่ะ เป็นรายปีก็คงจะมีกี่ตังค์เองมั้งสาวผู้ไทยคิดว่าเวลาเขาจอดเขาก็จะเอาอันผ้ายางแบบนี้ละจ้ะ ผ้ายางห่อแบบนี้แล้วเนาะนี่ใส่ผ้าเบิ่ง นั่นก็เขาทำงาน อันนี้เป็นม่องอันนั้น เป็นม่องเขาทำงาน ต่อเติมเรือขายเรือมือแรกมือสอง ตกแต่งเรือซ่อมเรือจ้ะ อันนี้มันเป็นสถานที่ซ่อมเรือโดยเฉพาะ พวกขายอุปกรณ์เรือทั้งหลายนะจ้ะ ลำใหญ่มีใหญ่เพิ่นเด้ ลำใหญ่มีใหญ่ บรรพัดเรือบักใหญ่นึง เรือไหม อันนี้เรือไม้สมัยแต่เก่า เรือไม้ โอ้ย ไม้โอ๊ก ไม้ตะเก้า ไม้แข็งแรง ไม้อย่างหนักเลยจ้ะ เรือลำนี้ใหญ่เติบ <laughs> เขาขี้คร้านลากเข้าไปทางเรือ เขาก็เลยจอดไว้นี่เพราะมันใหญ่ ลำมันใหญ่ นี่จ้ะ ดูแลปกปักรักษาเรือ แต่ถ้าเขาอายุหลายมาเขาไม่ได้เพื่อนั้นเขาก็ขาย ขายเฮือน พวกขาย ขายให้คนที่เขารับซื้อ เขาก็จะประกาศขายทางอินเทอร์เน็ต เขาจะประกาศขายทางอินเทอร์เน็ต ถ้าคนจะซื้อบางที่ก็มีพวกที่เป็นอันซ่อมเรือเก่า เอามาทำใหม่อย่างประมาณนี้จ้ะ ซ่อมเก่า เอาไปรับซื้อเรือเก่าแล้วเขาก็ไปตกแต่งแล้วก็ซ่อมอะไรขึ้นมาตกแต่งใหม่นิดหน่อย แล้วก็เขาขายได้ราคาดีๆตัวละจ้ะ แต่เป็นเรือไม้ เรือไม้ เรือไม้เด็กน้อยสมัยใหม่ไม่ค่อยรักษาเป็นละ ส่วนมากเด็กน้อยสมัยใหม่เขาจะ เด็กน้อยสมัยใหม่เขาจะเรือพลาสติกส่วนเยอะ เรือคือจังบ้านเฮาน่ะ มันดูแลง่ายไงจ้ะ ขี่ไม่ต้องมา มันเป็นพลาสติก แต่มันหะพลาสติก ถ้าคนสมัยแต่เก่า เขาก็ชอบเรือคลาสสิก เรือโบราณ เรือแบบนี้ เรือไม้ เรือไม้มันเป็นเรือคลาสสิกเนาะ นี่จ้ะ อันนี้มีแม่นอย่างเด้อ ไอ้ย่างมันลบ ลบลม <laughs> ลบลมจ้ะนี่ ย่างลบลม นี่มีอยู่จอดอยู่ลำเดียว นอกนั้นเรือน้อยเขาจะเอาเข้าไปมองเฮือนเรือ อืม เฮือนเรือก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เขาก็จะเอ็ดเป็น คือเฮือนคนเป็นโดมขึ้นไปแล้วก็เอ็ดเป็นโดมขึ้นไปแล้วก็เอาไม้เตาะกันมีเฮือพายุลมพัด เพราะว่าอุปกรณ์เรือเรือทั้งหลาย เขาก็จะเอาผ้ายางอย่างหนา ผ้ายางอย่างหนามาคลุมมาเผือตีไม้ตีเพอเซอร์มีเฮือลมมันพัดมันติ่ง เพราะว่าทางเรือเขาสิจอดเรือ จอดเรือ จอดเรืออุปกรณ์เรือเรือของเขา เขาสิเอาไว้อยู่ทางเรือนี่จ้ะ เวลาหน้าร้อนเขาก็มาเปิด มาเปิดแล้วก็อันนั้นเทื่อนึง มันเป็นงานอดิเรกจ้ะ งานอดิเรกหน้าร้อนของ คนที่นี่ นี่จ้ะผ้ายาง ผ้ายางคือผ้ายางบ้านเฮาเลยจ้ะนี่เห็นไหม ผ้ายางคือบ้านเฮา ผ้ายางยางหนาคือบ้านเฮาเลยเนี่ย เวลาเขาเอาเรือเบิ่งเด้อจ้ะนี่ สาวผู้ไทยให้เบิ่งนี่ ไม้เนี่ย เขาก็มีแม่นได้กันกระแทกกันอีหยังนี่เขาสิเอา เหล็กหรือสแตนเลสหรือเหล็กสแตนเลสส่วนมากจะเป็นสแตนเลสอย่างดี กันกระแทกกันเลยเห็นบ่นี่เวลาเขาจอด ไม้มันยังมีผุมีพังเขาจะดูแลดีดีนี่เขาสิเอาเหล็กมานาบซื้อแบบนี้เรือ เอาเหล็ก ไอ้อลูมิเนียมส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดี นี่เขาสินาบซื้อแนวนี้ตีซื้อไม่เฮอ ไม่เฮอมันกระแทกกับไม้โดยตรงไหม แล้วเขาก็นอกเหล็กนี่เห็นบ่เอาสกรูหนาซื้ออย่างคักเลยจ้ะนี่จ้า ดูแลเรือไม้อ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ต้องทา ปีหนึ่งถ้ามันนั่นก็ทาสแลก ทาสแลกไหมให้มันเริ่มอ่ะจ้ะทาสแลกเนาะเออโอเค นี่สาวผู้ไทยก็มาพูดคุยพาเลาะพาโป่ง มาเบิ่งท่าเรืออืม อันนี้ก็เรือเก่า นี่แม่นเรือเก่าอ๋อเรือนำเที่ยว มีคนซ่อมเรือเห็นบ่จ้ะ เวลาอันนี้เป็นเรือนำเที่ยวจ้ะเรือนำเที่ยวของ ของอ่าเวลาหน้าหน้าร้อนก็จะมีเรือนำเที่ยวจากข้างใน ข้างในในเมืองแองเกิลโฮมออกข้างนอกตรงทางออกทะเลแล้วเขากลับไปกลับมาสำหรับนักท่องเที่ยว คนเยอะเที่ยวเยอะไปแล้วเชิญสิโอ้แล้วเขาตกแต่งอยู่จ้ะ ปีหนึ่งเขาจะตกแต่งเขาจะ ดูแล ก่อนที่จะเอาลงน้ำแต่ละปีประมาณนี้จ้ะ มาวันนี้พาพูดคุยใครชอบคลิปนี้กันอย่าลืมเด้อนิ้วโป้งกดนิ้วโป้งนิ้วโป้งให้สาวผู้ไทยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์รักนะจุ๊บจุ๊บ ชาวนากัน